โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านกันด้วยนะผม อยู่ผมนะผม ForFoo แล้ววันนี้เราอยู่เกม Factorio นะผมเกม บริหารจัดการ เกมหนึ่งที่ ค่อนข้างแบบว่า มีความซับซ้อนแล้วก็ บางอย่างค่อนข้างที่จะ เข้าใจยากในระดับหนึ่งนะ วันนี้ผมจะมาไกด์ทุกท่านเกี่ยวกับระบบรถไฟในเกมนะผม ระบบสัญญาณไฟ คร่าวๆนะแล้วก็วิธีการ วางรถไฟไม่ให้ เกิดเหตุการณ์ มองหน้ากัน ซึ่งหลายๆคนที่เล่นเนี่ย แล้วเข้ามาดูคลิปผมเนี่ยก็น่าจะเจอปัญหานี้ก็คือปัญหาที่เราไม่เข้าใจว่าเราจะต้องวางระบบสัญญาณรถไฟไว้ตรงไหน คือวางมั่วๆแต่มันเดินทางได้ แต่คราวนี้มันก็จะมาติดปัญหาว่า มันจะมีบางจังหวะที่รถไฟมันจะมาจูบหน้ากัน อันนี้ผมจะเข้าไปในโปรแกรม Paint ให้ทุกคนได้เห็นภาพง่ายๆนะครับผมจะได้ไม่งงนะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในโปรแกรม Paint เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งความหมายที่ผมพูดถึงหมายความว่ายังไงใช่ไหม เรามีรถไฟเราเห็นรถไฟอยู่2คันนี่ รถไฟ ลำนี้กับลำนี้ ใช่ไหม ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมติว่าเราวางรถไฟ วางระบบสัญญาณไฟไม่เข้าใจแล้ววางไม่เป็นมันจะเกิดเหตุการณ์ก็คือสมมุติว่ามีรถไฟ1ขบวน อยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้นะ กับอีกขบวนอยู่ที่ตรงนี้ รถไฟขบวนนี้จะวิ่ง ไปที่นี่ จอดตรงนี้ รถไฟขบวนนี้จะวิ่งออกมาตรงนี้เพื่อที่จะกลับ ไป ปลายทางอันนี้จะไปที่ต้นทางใช่ไหม หลายคนที่วางระบบ สัญญาณไฟไม่เป็น วางปุ๊บเนี่ยจะเจอเหตุการณ์ก็คือรถไฟ1วิ่งมานี่จืดมาถึงตรงนี้ใช่ไหม รถไฟ2วิ่งขึ้นมานี่มาถึงตรงนี้ นี่ และ สัญญาณไฟมันอยู่ตรงเนี้ยคือมันไม่ชนกันหรอกแต่ว่ามันจะมาบรรจบกันตรงเนี้ยคือมันจะมาเจอกันตรงนี้แล้วมันก็จะแบบว่า นายจะไปข้างบนเหรอใช่ฉันจะไปข้างล่างน่ะ เราจะทำยังไงดี นายหลบซ้ายได้ไหม หลบไม่ได้เลยแล้วทำไมนายไม่หลบขวาล่ะคือมันจะมาหากันตรงนี้แล้วมันจะแบบ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาแก้ใช่ไหม วันนี้ผมจะมาสอนการวางสัญญาณรถไฟ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะโอเค อันดับแรกเราจะมาเริ่มจากการเข้าใจสัญญาณรถไฟก่อน ผมจะให้ดูตรงนี้นะด้านนี้นะก็คือสัญญาณทางแยกเป็นสีส้ม สัญญาณทาง สัญญาณหยุดรถไฟเนี่ยเป็นสีเขียว สัญญาณหยุดรถไฟหมายความว่าไง สมมุติว่าเราวางสัญญาณหยุดรถไฟไว้ที่ จุดนี้ จุดนี้นะ ถัดไปจาก จุดนี้เราวางให้มันพุ่งขึ้นไปข้างบน พุ่งขึ้นไปข้างบนนะ หลังจากตรงเนี้ยเป็นต้นไปเนี่ยเป็นต้นไปเลยนะก็คือไม่รู้อะถึงเนี่ย ทั้งหมดนี่เลยเนี่ย วงให้ สมมุติว่ามีรถไฟจอดตรงนี้ สัญญาณไฟเนี่ยจะเป็นสีแดง เนี่ยจะเป็นสีแดงก็คือมันตรวจแล้วเนี่ยมันตรวจแล้วหมดเนี่ยถ้ามันมีรถไฟแบบนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นสีแดงก็คือ รถไฟที่ รถไฟเนี่ยอันนี้เป็นรถไฟนะรถไฟที่จะไปทางเนี้ยมันจะไปไม่ได้มันจะหยุดที่ตรงนี้ เพราะว่ามันตรวจแล้วว่าเจอรถไฟอยู่ในโซนเนี้ยเป็นสีแดงหมดเลย มันจะไม่ให้ไปมันจะให้อยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็คือตัวสัญญาณ ของตัวนี้นะฮะนี่ตัวตรวจจับตัวนี้ คราวนี้มาดูตัวสี ส้มกันบ้างตัวทางแยกเนี่ยตัวทางแยกก็คือ จะบ่งบอกว่า เราสามารถที่จะไป แยกนี้ได้ไหมสมมุติว่ามันมีรถไฟขบวนหนึ่งวิ่งมานี่ จืด จะไปนี่ใช่ไหม มันจะงงก็คือรถไฟจะไปไม่ได้ถ้าเราไม่ให้สัญญาณทางแยกเนี่ยมันจะไปไม่ได้มันจะงงว่าเอ๊ะฉันควรจะไปทางไหนมีทางไหนมีรถไฟไหม ถ้าเราวางสัญญาณทางแยก ไว้ที่ตรงนี้ ใช่ไหม สัญญาณทางแยกไว้ที่ตรงนี้ เราจะต้องวางอีกอันนึงอ่ะไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ หมายความว่ายังไงหมายความว่า บล็อกถัดไปสมมุติว่าเราจะไปเส้นนี้ใช่ไหมเนี่ยลูกศรชี้ไปเส้นนี้ใช่ไหม บล็อกนี้ถ้าบล็อกนี้มีรถไฟ สมมุติบล็อกนี้มีรถไฟอยู่ ตรงนี้จะเป็นสีแดง ไม่ให้ไป เนี่ยตรงนี้เป็นสีแดงไม่ให้ไปบล็อกนี้ว่างตรงนี้เป็นสีเขียวหมายความว่ารถไฟอ่ะจะสามารถวิ่งวืดไปเส้นนี้ได้ แต่ไปเส้นนี้ไม่ได้ เนี่ยเพราะว่ามันมีรถไฟอยู่ตรงนี้ถูกไหม ระบบทางแยกเป็นแบบนี้ โอเคเข้าใจคร่าวๆนะประมาณนี้นะ แล้วคราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำยังไงไม่ให้มันรถไฟเนี่ยสองขบวนเนี่ย ขบวนที่1 กับขบวนที่2มาชนกันแบบนี้ โอเค เริ่มเลย อันดับแรกเนี่ย คุณจะต้อง ดูก่อนว่าคุณจะให้รถไฟไปที่ปลายทางตรงไหนอย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยมันจะมี2ขบวนใช่ไหมก็คือ ปลายทางของผมมันคือจุดนี้จุดเดียว ปลายทางของผมคือจุดนี้จุดเดียวใช่ไหม มันจะมี2ขบวนก็คือขบวนนี้ที่ไปตรงนี้ ขบวนนี้ที่ไปตรงนี้ แล้วก็ขบวนนี้ที่ไปตรงนี้ แต่มันเข้าไปที่ที่เดียวกันถูกไหม เนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่าขบวนนี้ไปก่อนไปจืดมาตรงนี้มาถึงนี่แล้ว ขบวนนี้เพิ่งมาถึงนี่มันจะเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วขบวนเนี้ยจะออกมาอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วมันจะมาชนกันตรงเนี้ย ใช่ไหม เราจะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์นี้อันดับแรกนะครับผมเราจะต้อง บอกมันก่อน ก็คือเราจะใช้สีเขียวเนี่ยบอกมันก่อน มันจะเป็นตัวหยุดก็คือบอกมันให้รู้ว่าคุณควรจะหยุดที่ตรงไหนซึ่งผมจะตั้งให้มันหยุดที่ตรงนี้ ทั้งสองอันเห็นไหมเนี่ยผมจะให้มันหยุดที่ตรงนี้ทั้งสองอันถูกต้องไหม เพื่อที่จะ ไม่ให้มันไปต่อแต่ถ้าสมมุติว่าทำแบบนี้ รถไฟจะงงรถไฟจะ ฉันจะไปยังไงดีเพราะว่ามันไม่มีอะไรบอก วิธีการอีกอันนึงก็คือ เราจะต้อง ส่งสัญญาณไปบอกมันก็คืออีกตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องอยู่ตรงนี้ จะต้องอยู่ตรงนี้สัญญาณไฟหยุดนะจะต้องอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ก็คือมันเข้ามานี่ถูกไหมเนี่ยอันเนี้ยให้มันเข้าไปเลย ให้มันเข้าไปเลยคือมันอยากเข้าก็ให้มันเข้าไป แล้วเรามาทำแบบนี้ก็คือเราเอาตัวหยุด แบบเนี้ยตัวหยุดสีเขียวเนี่ยวางตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ ผมจะยกตัวอย่างสมมุติว่ามันมีรถไฟนี่คือสีแดงเนี่ยรถไฟก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไอ้รถไฟที่ขบวนที่2เนี่ย มันจะวิ่งจากเนี่ยสมมุติว่ามันวิ่งเส้นไหนก็ได้ใช่ไหมมันวิ่งมา มันจะมาหยุดตรงนี้เนี่ยสังเกตไหมมันมีรถไฟตรงนี้มันเช็คแล้วว่าหมอนี่เนี่ยมันอยู่นี่ หมอนี่ก็จะมาหยุดนี่แทนก็คือมันมาจอดรอเพื่อที่จะส่งของ คราวนี้หมอนี่วิ่งปื๊ดออกมานี่ นี่วิ่งปื๊ดออกมานี่ เนี่ย มันจะต้องมาหยุดที่ตรงนี้ในกรณีไหนในกรณีที่ถ้ามีรถไฟอยู่ตรงนี้ ถ้ามีรถไฟอยู่ตรงนี้ ตัวตรวจจับเนี่ยฮะมันจะตรวจจับจากนี่เลยนะเดี๋ยวนะผมจะเอาสีเหลืองอันนี้คือเส้นที่มันจะตรวจจับใช่ไหมถ้าเราวางตรงนี้กับตรงนี้ เส้นที่มันจะตรวจจับคือมันจะตรวจจับอย่างนี้เลยนี่มันจะตรวจจับปื๊ดมาถึงนี่ ปื๊ดมาถึงนี่ นี่ มันจะตรวจจับว่า หลังจาก เนี่ยเส้นเนี้ยเนี่ยเส้นเนี้ยมีตรงไหนที่ไปไม่ได้บ้างถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยเป็นสีแดงตรงนี้ ถัดจากเนี้ยมีรถไฟก็คือเส้นเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันมีรถไฟก็คือรถไฟขบวนเนี้ยใช่ไหมอยู่ตรงนี้ อันนี้มันก็จะตรวจจับจากนี่เนี่ยมันตรวจจับแล้วว่ามีรถไฟขบวนเนี้ยสีเขียวเนี่ยจะหยุดตรงนี้ จะไม่ให้ไปต่อ ก็คือรอจนขบวนสีแดงอ่ะวิ่งปื๊ดเข้าไปจอดตรงนี้ เข้ามาจอดตรงนี้ ขบวนนี้ถึงจะเป็นสีเขียวแล้วขบวนนี้ก็ถึงจะวิ่งออกมาได้ ปืด ปืด พอจะนึกภาพออกไหม ซึ่งไอ้ตัวแยกเนี่ยมันจะต้องวางไว้ตรงไหนใช่ไหมมันจะต้องวางไว้ก็คือ ผมใช้หลักการง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อนเลยคือวางไว้คู่กันนี่คู่กันอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ก็คือถ้าสมมุติว่าไอ อันเนี้ยวางไว้ตรงไหนก็คือเอาอันเนี้ยวางไว้อีกฝั่งหนึ่งแค่นี้เลยจบมันก็คือจะ ลิงก์กันเองครับมันจะลิงก์กันเองแต่อันดับแรกอ่ะเราจะต้องเข้าใจระบบตัวนี้เป็นหลักก่อนถ้าเข้าใจระบบตัวนี้เป็นหลักก็ ไม่ใช่ปัญหา โอเคผมจะทวนอีกรอบนึงเอาแบบเร็วนะเอาแบบเร็ว แบบเร็วปื๊ดกลับมา ตรงนี้ เราจะให้รถไฟมาลงที่สถานีนี้ถูกต้องไหมเราจะให้มันมาลงที่สถานีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ให้มันมาตรงนี้ไม่ให้มันมาชนกันตรงนี้ ไม่ให้มันมาชนกันตรงนี้ ตรงนี้ห้ามให้มันมาชนกันตรงนี้ไม่ว่าด้วยเหตุผลไหนมันจะต้องอยู่ที่ตรงนี้ หรือตรงนี้หรือตรงนี้ถูกต้องไหม ให้เราเอา ผมจะเอาสีเขียวนะให้เราเอาตัวนี้ นี่สัญญาณไฟตัวนี้ หยุดรถไฟไว้ที่ตรงนี้ และตรงนี้ และตรงนี้ หยุดรถไฟเนี่ยไว้ที่ตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้มันชนกัน สัญญาณทางแยกก็ต้องทำแบบเดียวกันก็คือวางไว้ตรงข้ามกันตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด มันจะไม่ชนกันคราวนี้มันจะไม่ชนกันเลยมันจะไม่มามองหน้ากันแบบนี้อีกเลย ก็คือถ้าสมมุติว่า ขบวนนี้ปื๊ดอยู่ในโซนนี้โซนนี้เลยนะเนี่ยโซนนี้จนมาถึงจุดนี้ นี่จุดนี้ก็ได้โซนนี้จนมาถึงจุดนี้ ถ้าสมมุติว่ามีรถไฟอยู่โซนนี้นะ รถไฟอีกขบวนหนึ่ง จะอยู่ตรงนี้ นี่จะอยู่เนี่ยระหว่างนี้ ก็คือ มันจะรออยู่นี่จนกว่า สีแดงมันจะหายจนกว่าเส้นนี้มันจะหายสมมุติว่าเส้นนี้มาจอดถึงนี่แล้ว มันเช็คแล้วว่าโซนเนี้ยฮะเนี่ยโซนเนี้ยเนี่ย โซนเนี้ย ไม่มีรถไฟ มันจะปล่อยให้เส้นนี้ นี่เส้นนี้ กลับออกไปได้ ประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ ถ้าใครที่ยังงงอยู่ก็สามารถ ดูซ้ำหลายๆรอบแล้วก็ไปลองทำตามดูคุณคือผมอธิบาย ไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าใจในครั้งแรกหรอกแล้วก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าใจเลยในการอธิบายของผมคุณจะต้องไปลองจนกว่าคุณจะซึมมันเอง คือระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่ ดูมันแค่แบบว่าทำให้เราแบบพอที่จะลองทำตามได้แต่ว่าถ้าเราเข้าใจมันแล้วหลังจากเนี้ยมันจะ ง่ายเลย คุณจะสามารถวาง ระบบรถไฟเนี่ยได้ทุกจุดที่คุณอยากจะวาง รถไฟไม่ชนแน่นอนแล้วคุณจะแก้ปัญหาการที่แบบว่ารถไฟมันหาทางไปไม่เจอได้ด้วย ซึ่งถ้าใครยังสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ผมก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจ ก็จะนะแต่ไม่รู้ว่าคุณจะเข้าใจไหมโอเคถ้างั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็สนับสนุนผมได้นะทางลิงก์ที่อยู่ใน description นะครับผมยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับทุกท่าน